เรื่องของคุณใบเตยอาสยามบ้างก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้นามสกุลนี้มาระยะหนึ่งฮะแต่ตอนนี้กลับเข้าค่าย RS แล้วนะฮะและที่จะเล่าต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับเพราะปรากฏเมื่อวานนี้คุณใบเตยไปร้องกับตำรวจไซเบอร์บอกว่ามีคนเอารูปของเธอเนี่ยไปใช้ตามพวกเพจชักชวนเล่นการพนันแล้วก็ทำให้มีคนหลงเชื่อนะครับมีเหยื่อหลายรายแล้วครับ เมื่อวานนี้ครับคุณใบเตยสุธีวันกุญชรหรือว่าใบเตยอาสยามนะฮะนี่กลับมาใช้นามสกุลนี้แล้วนะฮะเพราะว่ากลับเข้าค่าย RS แล้วเนี่ยนะฮะก็นำหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้ดำเนินคดีกับเว็บพนันออนไลน์ครับหลังจากถูกนำรูปไปตัดต่อแอบอ้างโปรโมทเว็บการพนันนะครับรวมทั้งก็ยังถูกนำรูปภาพไปหลอกลวงการลงทุนด้วยครับซึ่งคุณใบเตยบอกว่าก็ได้ข้อมูลมาจากแฟนคลับนี่แหละว่ามี Facebook ปลอมนำภาพของเธอเนี่ยไปตัดต่อลงโฆษณาชักชวนเล่นการพนันออนไลน์ครับทำให้เธอเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ยืนยันว่าเธอเนี่ยไม่มีพฤติกรรมหลอกลวงและไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นครับไปฟังเสียงคุณใบเตยอาสยามมาแล้วคุณสุธีวันกุญชรครับ
ล่าสุดมีแฟนคลับ เข้ามาแจ้งเยอะเยอะมากเยอะกว่าปกติที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะว่าได้เจอเพจปลอมเจอนู่นนี่แล้วทุกคนก็เข้าไปบางคนด้วยความที่หลงเชื่อนึกว่าเป็นเราจริงๆหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เข้าไป เล่นโดยที่ไม่ได้รู้ไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงว่าอันนี้คือเพจปลอมอะไรเงี้ยค่ะก็มีผู้เสียหายที่ได้รับ ความเสียหายตรงนี้เยอะจากเพจปลอมที่สร้างขึ้นมาที่ไม่ใช่ใบเตยอาสยามเลยก็เราก็รู้สึกว่าคราวนี้ก็คงต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องละต้องมา
ทางผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งครับระบุว่ากรณีคุณใบเตยอาสยามเนี่ยจากการตรวจสอบเหตุดังกล่าวเนี่ยพบว่าเพิ่งเปิดวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาครับทางตำรวจไซเบอร์เองก็จะดำเนินการสืบสวนว่าเป็นใครแล้วก็ IP เนี่ยอยู่ที่ใดแล้วก็ดำเนินการให้ได้กับเว็บพนันต่างๆที่ทำให้ประชาชนเสียหายนะครับแล้วก็แนะนำเลยสำหรับคนที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีคนติดตามเยอะเนี่ยนะ follower เยอะๆเนี่ยนะควรจะต้องติดตั้งเครื่องหมายยืนยันตัวตนหรือว่า Meta Verify เนี่ยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนหลังจากชื่อ หลังชื่อ Facebook นะฮะเพื่ออะไรคุณผู้ชมเพื่อป้องกันการปิดกั้นไม่ให้คนร้ายเนี่ยปลอมแปลงเพจนะครับเบื้องต้นกรณีของกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็เข้าข่ายความผิดตามพรบการพนันและพรบคอมพิวเตอร์นะครับจริงๆก็อยากเตือนท่านผู้ชมด้วยเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเว็บคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ใน Facebook อ่ะเอาพูดกันไม่อ้อมค้อมเลยมันมีการหลอกไม่ใช่แค่หลอกการลงทุนอย่างเดียว
ค่ะ
หลอกชักชวนเล่นการพนันเยอะมากแล้วชนิดที่เรียกว่า เปิดเพจเย้ยไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยอ่ะคุณผู้ชมดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดฮะก็คือว่าอย่าเชื่ออย่าหลงเชื่ออย่างที่ตำรวจบอกถูกต้องฮะ Facebook ก็ต้องดู Verify สีฟ้านะฮะติ๊กถูกเนี่ยนะฮะอย่างของเรา Mono29 Mono News นี่ยังต้องมีเลยนะคุณผู้ชมฮะเพราะไม่อย่างนั้นเพื่อป้องกันใครเอาเพจปลอมเพจอะไรต่างๆไม่ใช่คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ภัยออนไลน์เยอะมากๆครับ